เราจะมีของชิ้นนี้อ่ะถือ แล้วก็ชิ้นนี้ ที่เราจะแจกคนดูนะครับผมนี่คือสิ่งที่ทุกคนผู้ใหญ่เขาจะเล่นกันนะครับผมเดี๋ยวเหรียญที่ผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ไว้ในกระปุกนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุดท้ายว่าเราจะเจอเหรียญในห้องผมเยอะแค่ไหน สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการ AOFAPP Channel นะฮะวันนี้เราจะมาเก็บทำความสะอาดห้องกันนะฮะเราใส่ถุงมือแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะมาตามหาของที่มันได้หายสับสูญไปในห้องผมนี่แหละห้องผมแม่งเหมือนหลุมดำไว้ทุกคนนะครับผมอ่ะอันดับแรกอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ นี่เลยนะทุกคนก็เป็นถุงใส่ขยะนะครับถุงทำความสะอาดนะฮะก็เหมือนในหนัง How to ทิ้งไงครับทุกคนก็อันไหนไม่ได้ใช้ก็โยนทิ้งลงไปนะครับงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's go ขออนุญาตปิดจมูกนะครับคลิปนี้เพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะฮะ <laughs> ผมไม่ได้เก็บห้องเพราะผมไม่ค่อยได้อยู่ห้องเลยนะครับผมออกไปทำงานข้างนอกนะครับผมวันนี้ก็อยากจะจัดห้องใหม่นะครับผมเอาไว้ถ่ายคลิปนะฮะโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันผมลองดูก่อนว่าในห้องแม่งมีอะไรบ้างนะครับผม Let's go อันดับแรกเลยสิ่งที่ผมเจอนะครับก็คือเจ้าเหมียวนอนอยู่ข้างบนนี้นะฮะ <laughs> นี่น้องตาหวัดดีคนดูหน่อยเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือเสื้อผ้าผมเนี่ยตอนนี้เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปบริจาคให้คนบนดอยนะครับบนภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บรวบรวมของก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาของที่ผมเจอเนี่ยเอามาวางไว้บนเตียงของผมก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอนุญาตเก็บคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะ นี่ทุกคนดูซิว่าผมไปเจออะไรมา <laughs> นะครับผมไปเจอใน ลิ้นชักส่วนลึกของผมมานะครับ นี่คือ สิ่งที่ ทุกคนผู้ใหญ่เขาจะเล่นกันนะครับมีชื่อเรียกว่าน้ำเต้าปูปลานะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคำเตือนเอาไว้ให้นะอ่ะเด็กๆที่ดูก็ อย่าไปหาเอามาเล่นนะครับแบบเสียเงินนะครับแต่เล่นกันสนุกสนุกได้นะครับผมก็เป็นการพนันชนิดหนึ่งแต่ถ้าเราเล่นแบบถูกๆก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับแต่คือคำเตือนเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้คือชิ้นแรกที่ผมเจอนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แล้วแต่ผมก็งงว่ามันยังอยู่ในห้องผมอยู่เลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาทิ้งกันดีกว่า ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาต่อแล้วกัน ทุกคนดูสภาพ นี่ผมไปเจอปลั๊กพ่วงมานะครับ เป็นปลั๊กพ่วงที่ตอนนั้นผม จำได้เลยเนื้อเรื่อง สตอรี่ของตัวนี้นะครับเห็นไหมทุกคนจะสังเกตเห็นว่า ตัวปลั๊กมันเนี่ยไหม้นะครับคือผมวันนั้นน่ะโอ้โหไม่อยากจะโม้เล่าให้ฟังสักหน่อยนะครับ คือว่าผมเล่นคอมอยู่เว้ยแล้วผมก็ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ แล้ววันนั้นน่ะมันเป็นวันลอยน่าจะเป็นวัน วันอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีกลิ่นคือคนเนี่ยเล่นประทัดกัน น่าจะวันลอยกระทงแหละแล้วก็แม่งนึกว่าไอ้กลิ่นไหม้โอ้โหผมก้มดูนะครับปลั๊กไหม้ครับเกือบไปแล้วนะฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ผ่านพ้นกับผมมาค่อนข้างนานนะครับปลั๊กนี้ผมใช้มาตั้งแต่ม.ต้นนะครับผมเรียกได้ว่าใกล้จะ10 ปีแล้วนะครับผมไม่แปลกที่มันจะพังนะฮะ มันก็คงต้องลงไปอยู่ในถังขยะยังไงล่ะ ไปหาต่อ อันนี้นะครับทุกคนอ่ะผมมีอะไรจะพูดนิดนึงนะครับนี่นะฮะมันเป็นหลอดไฟเก่านะครับ สำหรับใครที่จะเอาทิ้งนะเดี๋ยวต้องห่อกระดาษด้วยนะกันนะครับทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคนที่เขามาเก็บอะครับมันเผื่อมันแตกเผื่อมันอะไรมันอันตรายต่อการบาดมือเขานะครับอ่ะก็ใจเขาใจเรานะฮะเดี๋ยวผมจะทำการห่อกระดาษแล้วก็เอาทิ้งนะฮะก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่จะทิ้งอะไรที่เป็นแก้วแตกหรือหลอดไฟหรือของที่มันอันตรายอย่างเงี้ยฮะก็ห่อกระดาษให้เขานิดนึงแล้วกันนะครับผม โอ้ย นี่ขนาดแค่เริ่มต้นนะเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บชั้นเลย <laughs> โอเคไปลุยกันต่อ let's go ซีรีส์นี้ยาวๆนะฮะการเก็บห้องของผมครั้งนี้นะครับผม ดูซิว่าเราเจออะไรทุกคน นี่ หูฟังมือสองนะครับ <laughs> หูฟังของผมเองนี่แหละบลูทูธเป็นหูฟังที่เอาไว้เกี่ยวคออะฮะ นะผมรู้สึกว่ามันยังใช้ได้นะ แต่ว่ามันไม่น่าจะมีใครใช้แล้วล่ะครับผมเพราะอันนี้ก็เป็นของจีนที่ผมสั่งมาตอนนั้นแล้วนะครับแต่ว่าในหลักการของเราวันนี้อะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็จะทิ้งจริงๆนะครับหรือไม่ผมก็อาจจะเอาไปให้น้องนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาวางไว้ แยกไว้แถวๆนู้นก่อนแล้วกันนะครับผม let's go เดี๋ยวเราไปหากันต่อดีกว่าคลิปนี้ยาวๆไป นี่ทุกคนเจอแล้วตอนนี้ผมก็เจอกระปุกนะฮะ ตอนนี้อ่ะฮะเป็นกระปุกแล้วก็ผมก็เจอเศษเหรียญเว้ยทุกคน นี่ดู โฟกัสดิเว้ยเจอเศษเหรียญนะครับผมเดี๋ยวเหรียญที่ผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ไว้ในกระปุกนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุดท้ายว่าเราจะเจอเหรียญในห้องผมเยอะแค่ไหนนะครับผม รู้สึกว่าเริ่มค้นก็ยิ่งเจอของเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่ะไปลุยกันต่อเดี๋ยวไม่เสร็จสักทีวันนี้ โอ้จักรู นี่คือสิ่งที่เราเจออีกชิ้นหนึ่งนะครับทุกคน นี่คือกล่อง เขาเรียกว่า ของ DI ปะที่เอาไว้ใช้ไลฟ์สดนะครับผมเนี่ย ทุกคนดูฝุ่นดิดูฝุ่นดูฝุ่น โอ้โห นี่ยังดีอยู่นะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะ เนี่ยทุกคนดู เห็นปะเห็นไฟกระพริบนี้ไหม เห็นไหมครับถึงฝุ่นมันจะเยอะแต่ว่าผมลองเช็คดูมันยังดีอยู่ผมก็จะเก็บนะครับตัวนี้โอเคตัวนี้เก็บไว้แล้วกันนะฮะ หายไปไหนลูกคิดถึงจังเลย Let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาอยู่กับโซน ที่เรียกได้ว่า โซนลิ้นชักนะครับ <laughs> ตอนนี้สิ่งที่ผมเจออีกชิ้นหนึ่งต่อจากไอ้ กล่องไลฟ์สดเมื่อกี้นะครับคือนี่เลยนะฮะ นี่คือกล่องจานดาวเทียมของทีวีผมนะฮะ ซึ่งผมอยากจะสารภาพเลยว่าผมไม่ได้เปิดทีวีมา แรมปีกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าที่เหลือต่อที่คอมหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ทีวีผมไม่ได้เปิดมาเป็นปีแล้วผมไม่รู้ว่าแม่งดีอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็เอาง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอ่ะเจอไอ้นี่นะแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บไว้ดีกว่าน่าจะเก็บไว้ดีกว่านะครับเพราะมันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะฮะเผื่อวันหนึ่งผมอยากจะดูทีวีนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปโอ้โหนี่เลยไม่ได้ใช้ <laughs> นี่นะครับนี่คือหวีทำความร้อนสำหรับผมนะครับหมายถึงสำหรับผมเราเนี่ย <laughs> ก็ นี่นะดูฝุ่นอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมลองเทสดูแล้วไฟยังออกดีนะครับผม นี่นะครับเนี่ยทุกคนก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองไปค้นห้องตัวเองดูนะฮะอาจจะเจอของที่ เราแบบ มันยังใช้ได้อยู่อะแต่ว่าเราแม่งลืมมันเว้ยโอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ย เลิกมองข้ามสิ่งที่สำคัญใกล้ๆตัวไปนะครับลองหาอะไรที่มันใกล้ๆตัวคุณดูก่อนไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะฮะไปลุยต่อ แล้วเราก็เจอ นี่นะฮะ กล้องส่องทางไกลเฮ้ยมันคือ VR นะครับทุกคนดูฝุ่นโห ฝุ่นอะไรมันจะเยอะอปานนั้นนะเนี่ย แต่ผมไม่คงไม่ใช้แล้วแหละ VR ตัวนี้นะฮะ ก็ ผมว่าสภาพไม่น่าจะเอาไปให้ใครได้อะฮะทิ้งดีกว่านะ ความสำคัญของการเก็บห้องคืออันไหนไม่ได้ใช้ทิ้งนะครับ Let's go ทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอ ของที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเจ๋งอยู่นะ นี่ครับทุกคน มันคือเครื่องเกมเก่าเว้ยเครื่องเกมเก่านะครับ แต่ความเจ๋งของมันคือ มันเปิดติดเว้ยทุกคน แล้วผมก็เจอกล่องด้วย นะครับ มีฝุ่นเพียบนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนท่อนนี้ได้แล้วนะฮะก็ฟังผมบ่นมาโคตรเยอะแล้ว <laughs> โอเคก็ ไอเครื่องเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยครับทุกคนอ่ะสำหรับใครที่อยากได้นะฮะก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าทำเพราะเหตุผลอะไรทำไมถึงได้มาดูช่องผมนะครับเหตุผลอะไรก็ช่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกให้แล้วกันนะทุกคนเอาไปเล่นแล้วกันนะครับผมไม่ได้เล่นแล้วโอเค ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาใส่กล่องส่งให้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเจออะไรเบิ่มๆกว่านี้อีกหรือเปล่า Let's go อัปเดตของเพิ่มนิดหน่อยนะครับทุกคนตอนนี้ผมไปเจอ จอยนะครับจอยสำหรับเล่นเกมมือถือนะฮะฝุ่นก็จะเยอะนิดนึงนะฮะแต่ความมหัศจรรย์ของมันคือ มันยังเปิดติดเว้ยทุกคนนะฮะเดี๋ยวก็เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้ละเพราะว่า มันบลูทูธโทรศัพท์ผมมันใช้กับจอยตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ ใครที่เอาอีกแล้วนะฮะใครที่อยากจะได้ก็ เม้นเอาไว้แล้วแล้วกันนะครับแต่ว่าเม้นรวมๆแต่ผมจะสุ่มแจกทีเดียวอาจจะมีไอ้นี่แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยแล้วกันนะฮะก็สุ่มแจกไปพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะถ้าเผื่อมีใครอยากได้แล้วกันนะครับก็คอมเมนต์เอาไว้ได้แล้วกันนะว่าทำไมถึงได้ดูคลิปผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอมาทุกคนนี่ <laughs> คือผมไม่ได้ใช้นานมากแล้วทุกคนนี่คืออูคูเลเล่นะครับฟังเสียงนะฮะ เห็นไหมยังโอเคอยู่นะทุกคนแล้วก็ที่เจอเยอะสุดๆเลยเนี่ยคือกองทัพแว่นเว้ยทุกคนโอ้โหตกอยู่ตามห้องผม ผมก็หาตั้งนานทุกคนดู 1 2 3 4 5 6 7 8อยู่ในซองนี้อีกครับทุกคน อยู่ในซองนี้อีก2อันทุกคน1 2อ่ะ3 4 5 6 7 8 9 10 10อันแล้วทุกคนโอ้โหอย่างเยอะ เป็นไปได้ยังไงวันนี้โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บห้องต่อแล้วกันนะครับผมไปลุย โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะตอนนี้เราก็ได้เก็บกวาดห้องสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีคุณบิวมาช่วยด้วยนะฮะมาช่วยนั่งดูกูเฉยๆไอ้สัตว์เอ้ยวันนี้คุณบิวได้อะไรจากผมไปบ้างครับ
ช่วยนางดู ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมยังไม่
เนี่ยไอ้ที่มึงพันๆอยู่เนี่ยนี่ก็ของกูไอ้สัตว์หมวกนี่ก็ใช่เฮีย
นี่สิ่งที่ผมได้หมายตาไป
มีกระเป๋าด้วยนะครับผมอาจจะได้ทั้งตัวอยู่แล้วนะ
โคตรน่ารัก
โอเคมาวันนี้นะครับผมอ่ะเรามาสรุปให้ฟังว่าเราจะมีของชิ้นนี้อ่ะถือ แล้วก็ชิ้นนี้ ที่เราจะแจกคนดูนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหวังว่าอยากได้เพราะอะไรมาดูคลิปผมเพราะอะไรเดี๋ยวผมแจกให้เลยแล้วกันนะครับตอนนี้คลิปก็ นะครับอ๋อนะฮะโอ้โล่งจากตอนแรกเยอะเลยนะครับแต่ก็ยังเก็บไม่เสร็จ 100% นะครับนะเรามาดูกันว่าของที่มันหายไปจากห้องผมเนี่ยตอนนี้เราเจอค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะไอ้แว่นนั้นก็10 กว่าอันละแต่บิวเราโชว์ของพีคๆซิว่าเมื่อกี้เราเจออะไรไอ้เหี้ยในกองเสื้อผ้าอันใหญ่ของผมนะฮะ นี่ทุกคน
โน้ตบุ๊ก
นี่โน้ตบุ๊กไอ้สัส
ผมรู้เลยมันต้องมีคนคอมเมนต์ว่าอยากได้
ไม่แจกไอ้สัส คือเอาไว้ทำงานนะครับผมแต่ว่าผมเอาไปกองไว้ในคือกองเสื้อผ้าผมเนี่ยมันสูงมากแล้วแม่งอยู่ตรงแถวๆเนี้ยในกองเสื้อผ้าผมก็ว่าหายไปไหนนึกว่าแบบหายไปแล้วนะฮะแล้วก็เจอแว่นเพิ่มอีกหนึ่งอันด้วยเอาวางไว้ตรงนั้น
โคตรเยอะ
แม่งไม่รู้จะเยอะอะไรเจอหลอดไฟด้วยแล้วก็ห้องกูมีไฟเพิ่มนะตอนนี้นะครับของที่เราคิดว่ามันหายไปแล้วมันความจริงมันก็อยู่แถวๆนี้แหละนะมันก็ไม่ได้หายไปไหนไกล
แค่เราไม่ได้จัดห้องแค่นั้น
นะ แค่เราไม่ได้เจอมันแค่นั้นแหละโอ้โห มันก็อยู่แถวๆในห้องนี่แหละถ้าเราขยันค้นหามันหน่อยมันก็จะเจอนะครับแต่หมวกนี่เราเจอเพียบเลยเนาะ ไหนหยิบหมวกมาดูซิ
นะหนึ่งอัน อัน
หนึ่งอัน
แล้วก็หนึ่งอัน
สองอันสามอันสามอันละสี่อันโอ้โหสี่อันหมดยังวะ
หมดแล้ว
หมดแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ในกระเป๋าเนี่ยจะเยอะหน่อยนะทุกคนที่ผมเจอมาเนี่ยก็จะมีกระเป๋าแบบสะพายข้างๆอย่างนี้นะ
ฮะ
เป็นไงแล้วก็มีกระเป๋าแบบเรืองแสงเหมียวเหมียว
ฮะ
กระเป๋าก็อดซิลล่าโอ้โห กระเป๋าสะพายข้างแบบเล็ก นี่ก็กระเป๋าสะพายข้างแบบกลางกระเป๋าสะพายข้างแบบกลางอีกอันหนึ่งอะไรจะเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย
แบบ
เย้เค
double กระเป๋า
เอาไปเลยปากกูให้มึงเลยสองอันนี้โอเค
โอ้โหไว้ขนของอะนะ
ได้เพิ่มมาสะพายก่อนสะพายก่อนแต่งตัวก่อนนะสะพายเข้าไป ได้เพิ่มแล้วได้เพิ่มแล้ว
กระเป๋าหนึ่ง เนี่ยกระเป๋าหนึ่ง
ได้ item ได้รับ item หนึ่งอัตรา มีกระเป๋าเล็กด้วยกระเป๋าเล็กแล้วก็กางเกงเสื้อแล้วก็กระเป๋านั้นเอ้ยมีหมวกตรงนั้นอีกใบสองใบเพื่อน มีหมวกตรงนั้นอีกสองใบ
เอามีนี่หนึ่งใบ
โอ้เป็นใบที่ห้า นั่นน่ะตรงนั้นอีกหนึ่งใบเห็นปะ โอ้โหอย่างเยอะครับทุกคนอันนี้คือของที่หล่นอยู่ในพื้นห้องผมนะไม่มีการเฟกแต่ใดๆนะฮะเพราะว่า
คือมันลบ
คือมันรกจริงนะฮะก็คือ ดูนี่นะครับที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับทุกคนดู นี่คือเศษเหรียญที่หล่นในห้องยังมีอีกเยอะที่ผมยังไม่ได้เก็บมานะครับเพราะตอนนี้ยังเก็บไม่เสร็จนะฮะ โอเคมาปิดคลิปกันดีกว่า
ลุยกัน
เดี๋ยวหัวมันจะยุ่งๆหน่อยนะถือไว้ นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวหรือว่าจะมาเก็บห้องย้ายห้องต่อเดี๋ยวอาจจะมี part 2ก็ได้นะครับผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย